สวัสดีครับ กราบทักทายสบายดี สวัสดีครับพี่น้อง สบายดี FC สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวนุ ลูกลาวใต้พี่น้อง พบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง หลังจากที่มีพี่ FC ท่านหนึ่งเนาะ เพิ่นส่งคลิปมาให้บ่าวนุพี่น้อง เกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวที่ว่ามีอันนั้นรุ่นใหญ่ก็ว่าได้เนาะพี่น้อง ระดับเป็นป้าหรือว่าเป็นแม่ตู้บ่าวนุพู้นละ ซึ่งว่าออกมาเว้าเนาะ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวที่ว่าประเทศลาวเนาะพี่น้อง ในยุคปัจจุบันนี่ก็คือแบบค่อนข้างว่ายังอยู่ดีกินดีอยู่พี่น้อง เงินกะหลายๆ คนที่ว่ามีคนลาวหรือว่าคนไทยพี่น้อง เอาไปเว้าว่าเงินลาวเฟ้อหนักนั่นนี่เนาะ แต่ว่าในความคิดของคุณยายคนนี้เนาะ ก็คือเพิ่นเว้าว่าเงินลาวยังใช้ปกติเนาะพี่น้อง คนลาวยังกินดีอยู่ดีประมาณนี้เนาะครับ ก็คือเป็นมุมมองของลาวเนาะครับเนาะ ก็แบบว่าเศรษฐกิจบ้านเฮามันก็ยังโอเคเนาะครับ และยิ่งไปกว่านั้นเนาะ ก็คือคุณป้าท่านนี้ได้เว้าไปเนาะครับว่าประเทศลาวเนาะครับ ก็คือเป็นประเทศหนึ่งเนาะที่ว่าใช้สินค้าไทยเนาะพี่น้อง หลายที่สุดก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าเฮ็ดให้คนลาวพี่น้องไปซื้อสินค้าอยู่ประเทศไทยเนาะ เฮ็ดให้เศรษฐกิจของคนไทยเนาะครับ ประมาณนี้ดีขึ้นหลายนั่นแหละ แบบว่าคุณน่าจะขอบคุณคนลาวนะ หยังประมาณนี้พี่น้อง ที่ว่าไปซื้อสินค้าของประเทศไทยซอย ตามที่ความคิดของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่บ่าวนุเนาะพี่น้องเคยได้เฮ็ดคลิปไปหั้นแหละ การที่ว่าตลาดของประเทศลาวเนาะพี่น้อง บอกได้เลยว่าสินค้าของประเทศไทยนี่แบบค่อนข้างว่าอยู่อันดับล่างๆ เลยพี่น้องเนาะ ตามที่เฮาเห็นนำกันนั่นแหละ ซึ่งว่าบ่าวนุเคยแนะนำคลิปไปแต่ก่อนเนาะ ก็คือตลาดส่งออกระดับต้นๆ ของประเทศไทยเนาะพี่น้อง ก็เป็นจีนกับสหรัฐอเมริกาเนาะ ถ้าว่าเขมรกับลาวนี่จะอยู่อันดับท้ายๆ ก็ว่าได้พี่น้อง เป็นแบบค่อนข้างว่าเป็นตลาดที่ว่าอยู่ท้ายๆ หมู่ก็ว่าได้เนาะ ในการที่ว่าใช้สินค้าของประเทศไทยเนาะ และคุณป้าท่านนี้พี่น้องเพิ่นได้เว้าประมาณนั้นแหละว่าประเทศลาวเนาะ แบบว่าเฮ็ดให้เศรษฐกิจของประเทศไทยค่อนข้างว่าดีขึ้นเนาะ มีการนำใช้สินค้าของประเทศไทยหลายกว่าหมู่อิหยังประมาณนี้ หรือว่าจั่งใด เดี๋ยวเฮามาเบิ่งมาชมคลิปนำกันก่อนพี่น้อง แล้วจั่งมาโอ้มาลมกันอีกตื่มเนาะ ว่าคุณป้าท่านนี้ลาวมีความรู้สึกจั่งใด หรือว่ามีความคิดจั่งใดกับเรื่องราวนี้เนาะครับ จึงได้ออกมาเว้า เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปของคุณยายท่านนี้ก่อนเนาะครับเนาะ
ເລື່ອງເສດຖະກິດປະເທດລາວເຮົາດຽວນີ້ເນາະ ມັນມີການ ຄົນທີ່ບໍ່ດີທີ່ເວົ້າໃສ່ຮ້າຍประเทศตัวเอง ແລະກະປະເທດຕົວເອງທີ່ວ່າເລື່ອງເສດຖະກິດຄ່າເงิນກີບອ່ອນຄ່ານະ ຈິງມັນກໍມີอยู่บางส่วน แต่ว่าเรื่องทั้งหมดຫັ້นมันบ่เป็นคือดังที่เว้าไปนะ เพราะว่าประเทศลาวก็อยู่เย็นเป็นสุข การไปมาก็สบายดีอยู่ มีแต่ว่าเวลาเฮาอยากมาเมืองไทยนี่ เฮาต้องไปเปลี่ยนเงินที่ธนาคาร เขาบ่ให้เปลี่ยนเงินสะสายคือแต่กี้ที่ผ่านมา มันเลยเกิดหางเสียงเว้าในตลาดมืดว่าบ่ได้เปลี่ยนเงินทั่วไปหั้นนะ แล้วคนที่มาสร้างความปั่นป่วนนี่ ข้าพเจ้าก็รู้สึกเสียใจอยู่ที่ว่าเป็นหยังต้องมาเว้าใส่ร้ายประเทศบ้านตัวเอง หรือว่าบางคนประเทศคนไทยบางคนก็เชื่อถือว่าเป็นหยังคือเป็นเศรษฐกิจตกต่ำถึงขนาดนั้น เว้าใส่ร้ายทั้งๆ ที่บ่มีมูลความจริง ที่จริงบ้านเฮาก็ใช้เงินทุกประเทศหั้นนะ ค่าใช้จ่ายก็ไปมาบ่ได้มีปัญหาหยัง ถ้าท่านบ่เชื่อท่านไปเบิ่งเองแล้วท่านจะฮู้ว่าการครองชีพการเป็นอยู่ของคนลาวนี่มันดีขนาดใด แล้วท่านจึงค่อยมาเว้า ถ้าผู้ใดที่ได้เคยเว้าแล้วขอให้ท่านเปลี่ยนคำเว้าแล้วก็ขอโทษคนลาวได้แล้ว เพราะคนลาวเขาก็อยู่ดีสบายดี บ่มีปัญหาหยังหมด การกินการอยู่การไปการมา มาซื้อเครื่องซื้อของจั่งซี้ เขาเจ้าก็แลกอยู่ธนาคารมาโดยตรงเด้ มาใช้จ่ายอยู่ในหนองคาย ท่านมาเบิ่งแม้ มีแต่คนลาวเด้มาซื้อเครื่องไปอยู่เมืองลาวหั่นน่ะ เฮ็ดให้เศรษฐกิจของประเทศไทยก็ดีขึ้น ก็ย้อนประเทศลาวเขาเอาเงินมาซื้ออยู่นี่หลายๆ ที่สุดหั้นนะ
เอาล่ะครับพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะ ได้เบิ่งคลิปนำกัน หรือว่าเรื่องราวที่ทางแม่ป้าเพิ่นได้ออกมาเว้าเนาะครับ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวที่ว่า อันนี้พี่น้อง บ่าวนุจะขอจับประเด็นเรื่องหนึ่งเนาะ ที่ลาวเว้าว่าคนลาวยังกินดีอยู่ดีเนาะพี่น้อง แบบว่าบ่าวนุจะขออันนั้น ขอตอบกลับเรื่องนี้ก่อนเนาะ ในสองมุมเนาะครับ ที่ว่าบ่าวนุอยากออกมาเว้าก็คือ การที่ลาวเว้าว่าคนลาวยังอยู่ดีกินดี ยังใช้ชีวิตสบายเนาะครับ ก็คือแบบคนลาวบางคนเนาะครับ สร้างกระแสว่าเงินกีบอ่อนค่านั่นนี่เนาะครับ เรื่องนี้ก็คือแบบบ่าวนุอยากเว้าเลยว่า สำหรับเนาะครับ ก็มีสองมุมเนาะ สำหรับคนรวยเนาะพี่น้อง มุมหนึ่งก็คือสำหรับคนรวยเนาะ การที่ว่าเศรษฐกิจเฟ้อหรือว่าเงินเฟ้อแบบนี้เนาะ เศรษฐกิจตกต่ำนี่ ถ้าว่าคนมีเงินเนาะครับ กะเว้าได้เนาะครับ เว้าจั่งใดก็ได้นะ <laughs> เพราะว่ามีเงินในกระเป๋าพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะ อยู่ดีกินดีก็แม่นเนาะครับ แต่ว่าสำหรับคนมีเงิน ไปไสก็ได้เนาะครับ มีเงินในกระเป๋า มีเงินในธนาคาร สิเฮ็ดจั่งใดก็ได้พี่น้อง กินอยากแต่ละบ่อน ถือว่าสบายได้แหละเนาะ สิไปไสก็ได้ ไปต่างประเทศ หรือว่าไปเที่ยวรอบโลกก็ได้เนาะ สำหรับคนมีเงินพี่น้อง เศรษฐกิจบ้านเฮา สำหรับคนมีเงินมันก็อยู่ได้กินได้เนาะ แต่กลับกันพี่น้อง มาเบิ่งเนาะครับ มาเบิ่งคนที่ในเขตบ้านชนบทพี่น้อง บ่แม่นแต่ว่าในบ้านบ่าวนุดอกพี่น้อง ในเขตชนบทหรือว่าในสถานที่ชานเมือง ในสถานที่ชานเมือง หรือว่าเขตค่อนข้างว่าเป็นเขตชนบท เขตทุรกันดารพี่น้อง บางคนนะพี่น้อง อาหารการกินหรือว่าเครื่องปรุงแต่งอาหารนี่ยังแทบสิแบบค่อนข้างว่าบ่มีได้พี่น้อง สำหรับบางครอบครัวอีหลีนะ แบบว่าบางคนเนาะที่ว่าจนแล้วก็ยิ่งจนกว่าเก่า เป็นหยังพี่น้อง เศรษฐกิจบ้านเฮาแบบมันดีคือลาวเว้าเนาะ คือแม่ป้าลาวเว้าว่า เป็นหยังดีแหละคือคนลาวจึงมาแห่ไปทำงานอยู่ประเทศไทย อันนี้จะขอถามแม่ตู้เบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้าว่าเพิ่นเห็นหรือว่าเพิ่นได้ยินเนาะ ก็เบิ่งนำกันหั้นแหละว่าเรื่องราวที่ลาวเว้ามันแม่นแท้บ่เนาะครับพี่น้อง ที่ว่าคนลาวยังอยู่ดีกินดีอยู่นะ บ่าวนุบอกเลยนะครับพี่น้อง สำหรับในเขตบ้านบ่าวนุนี่แหละ ในเขตชานเมืองนี่ พาสปอร์ตเนาะครับเนาะ ที่ว่าบ่าวนุไปถามเนาะ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวที่ว่าบ่าวนุอยากไปกรุงเทพฯ หั้นแหละ ไปถามบัตรสปงสปอร์ต อยากเฮ็ดบัตร แต่ว่ายังรอคิว เพราะว่ามันหลาย <laughs> คนหลายเนาะพี่น้อง ก็ต้องได้ไปยื่นถ่า ไปยื่นถ่าแล้วกันมานัดสัมภาษณ์อีกพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้ไปเนาะ ก็มีแต่ไปยื่นเอกสารไว้ แล้วฮอดมื้อสัมภาษณ์แล้วเพิ่นจะโทรนำเนาะ อันนี้ก็คือเป็นหยังคือว่ามันได้ช้าเนาะพี่น้อง ในการเฮ็ดบัตรสปอร์ต ย้อนว่าคนหลาย <laughs> คนหลายแฮงเนาะ ในการที่ว่าจะข้ามไปประเทศไทยพี่น้อง คนหลายแฮง ก็ต้องได้รอคิวเนาะพี่น้อง และจึงเฮ็ดให้บ่าวนุเนาะครับ อยากออกมาเว้าว่า ถ้าว่าเศรษฐกิจดีคือแม่ป้าลาวเว้าเนาะครับพี่น้อง เศรษฐกิจดี เงินเฟ้อกะย้อนว่าคนลาวเนาะครับ ไปเว้าทางที่ผิด ก็คือแบบไปเว้าดูถูกประเทศตัวเองเนาะพี่น้อง อันนี้บ่าวนุบอกเลยว่าบ่าวนุบ่เคยจะดูถูกประเทศตัวเองนะ แบบว่าฮัก ถามว่าฮักบ่ประเทศตัวเอง ฮัก ภูมิใจบ่ ภูมิเนาะพี่น้อง แต่ว่าการที่ว่าเฮาจะดิ้นรน มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ต้องได้กระทำเนาะพี่น้อง ก็คือดิ้นรนหยังนี่แหละ เศรษฐกิจบ้านเฮาเนาะครับ มันค่อนข้างว่าตกต่ำ หรือว่าเงินมันเฟ้อหนักเนาะ ตัวอย่างว่าเงิน 1,000 บาท แต่ก่อนมันอยู่ประมาณ 300,000 400,000 500,000 พี่น้อง ก็ยังว่าสูงหลายๆ ส่ำ 500,000 แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนาะ ก็คือขึ้นอยู่ 1,000 บาท ยังอยู่ที่ 600,000 600,000 ปลายๆ เกือบแตะหลักเจ็ดแล้วพี่น้อง ยังสิเฮ็ดให้คนลาวแบบที่ว่าเขาเจ้าหาเช้ากินค่ำ สิให้เขาเจ้าอยู่รอดได้จั่งใดพี่น้อง คิดเบิ่งเนาะ สำหรับคนลาวบางคนที่ว่าเขาเจ้ามีเงินเนาะพี่น้อง หรือว่าหลายๆ คนนั่นแหละ ที่ว่าเขาเจ้ามีเงินมีคำก็เบาไลเนาะ คือแม่ตู้บางเทื่อกะลาวอาจจะเป็นคนมีฐานะเนาะพี่น้อง หรือว่าคนที่ว่าร่ำรวยแล้ว เพิ่นกะย่อมเบาไลพี่น้อง ย่อมเบาไลเนาะ แล้วก็ประเด็นที่สองที่ลาวเว้าว่า ย้อนว่าคนไทย ย้อนว่าคนลาวพี่น้องไปสนับสนุนเนาะครับ สินค้าประเทศไทยเนาะ แบบว่า อยู่หนองคายแหละ คือลาวเว้าว่าอยู่หนองคายเนาะ คนลาวค่อนข้างว่าไปใช้จ่ายสินค้าอยู่ประเทศไทยเนาะครับ แบบว่าเศรษฐกิจลาวยังโอเคเนาะ ยังดีอยู่ ยังดีอยู่ คนลาวยังมีเงินซื้อเนาะครับ ยังมีเงินซื้อของประเทศไทยเนาะ บ่าวนุบอกเลยนะว่า ถ้าว่าสินค้าของประเทศไทยบ่ดี คนลาวก็จะบ่หลั่งไหลไปดอกพี่น้อง ก็คือหนึ่งมา สินค้าประเทศไทยเนาะพี่น้อง ดีแล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็สองมาก็แม่นราคามันก็โอเคพี่น้อง บ่แพงเนาะ บ่แพง ถือว่าแพงก็เป็นบางอัน แพงก็คุ้มเนาะ ในการที่ว่าใช้สินค้าไทย ก็คือแม่ตู้เว้าเนาะครับว่าสินค้าหรือว่าเศรษฐกิจไทยเนาะครับ ดี ย้อนว่าคนลาวสนับสนุนสินค้าของประเทศไทยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความคิดของลาวเนาะ แต่ว่าบ่าวนุบอกเลยว่าสินค้าของประเทศไทยเนาะพี่น้อง ส่งออกทั่วโลก ส่งออกทั่วโลกเลย ตามที่เฮาเห็นเนาะ บ่ว่าจะเป็น โอ้ หลายประเทศแฮงอีหลีพี่น้อง ก็คือตลาดใหญ่ๆ เนาะ ที่ว่าส่งออกก็เป็นประเทศที่ว่าเป็นประเทศมหาอำนาจ เป็นสหรัฐ เป็นจีนพี่น้อง ตลาดใหญ่ๆ ของเขาเจ้าเนาะ แต่ว่าบางประเทศลาวเฮาก็ยังเป็นแบบค่อนข้างว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างว่าเป็นท้ายๆ นะ ที่ว่าประเทศไทยส่งออก แต่ว่าตลาดใหญ่ๆ เพิ่นก็คือแบบ โอ้โห แบบเพิ่นบ่ง้อเฮา ถ้าพี่น้อง เพิ่นบ่ง้อเฮาดอก ถ้าว่าแบบคนลาวสิแบบแบนหรือว่าบ่ซื้อสินค้าไทยนะ แบบค่อนข้างว่าไผสิเป็นคนเดือดร้อน <laughs> ถ้าว่าเนาะครับ คนลาวบ่มีสินค้าไทยใช้เนาะ แบบว่าบอกเลยว่าตายอย่างเขียดพี่น้อง เพราะว่านี่แหละ คือบ่าวนุไปถ่ายแต่ละเทื่อเนาะ สินค้าไทยที่อยู่ในห้างของคนลาวเนาะ ซึ่งว่ากะถือว่าเต็งหนึ่งพี่น้องเอ้ย สินค้าไทยอยู่ในประเทศลาว แบบว่าค่อนข้างว่า 90% พี่น้อง 90% ที่เฮาเห็น แล้วก็บ่าวนุเคยได้ใช้จ่ายหรือว่าได้ใช้อันนั้น จับจ่ายใช้สอยเนาะพี่น้อง มีทุกอย่างเลยนะ ถ้าว่าประเทศไทยมีหยังก็คือประเทศลาว แบบว่าสินค้าอยู่ในลาวเนาะพี่น้อง ก็ค่อนข้างว่ามีคล้ายๆ กัน นี่แหละจึงเฮ็ดให้บ่าวนุว่า สินค้าไทยค่อนข้างว่าหลายอีหลีแหละ ตามที่เฮาเห็นเนาะ ในชนบทพี่น้อง บ่าวนุไปถ่ายเนาะ ก็แม่นล้วนแต่นำเข้าสินค้าของประเทศไทยเนาะครับ ก็คือมุมมองของคุณป้าเพิ่นเว้าแหละพี่น้องเนาะ ตามที่เฮาได้ฟังนำกันก็ถือว่า มาเบิ่งพี่น้องคอมเมนต์เนาะ หรือว่ามุมมองของคนไทยที่ว่าได้เห็นคลิปของคุณป้าท่านนี้เนาะ ว่าทางพี่น้องฝั่งไทยเนาะมีความรู้สึกจั่งใดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมเนาะครับ คอมเมนต์ของคนไทยว่าเขาเจ้ามีความรู้สึกจั่งใดพี่น้องกับประเด็นเรื่องราวนี้เนาะ คอมเมนต์ท่านแรกพี่น้อง เพิ่นได้คอมเมนต์ไว้ว่า ประเทศลาวยังดำรงความเป็นประเทศอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะมีประเทศไทยคอยสนับสนุน คนลาวสมควรจะขอบใจเมืองไทยเสียให้มากๆ ถ้าเมืองไทยไม่ได้ให้คนลาวมาทำงานหากินในเมือง แล้วก็ประเทศลาวสิ้นแผ่นดินไปเป็นเมืองขึ้นของจีนไปนานแล้ว คนลาวต้องสำนึกบุญคุณประเทศไทยซะบ้าง หรือปิดพรมแดนไปเลยก็ดีไหม อันนี้เนาะครับ คือคอมเมนต์ของคนไทยเนาะ ที่ว่าเห็นเรื่องราวนี้ เดี๋ยวมาฟังอันนั้นคอมเมนต์พี่น้อง คนไทยต่อมาเนาะ เพิ่นเว้าประมาณนี้ครับ ป้าพูดถูก ป้าเอาคนลาวอยู่ในประเทศไทยกลับประเทศลาวให้หมดนะครับ เศรษฐกิจลาวดี ไม่ต้องมาพึ่งพาไทยให้เสียชื่อเสียงลาวอีก สินค้าในลาวก็มีเยอะ คุณภาพก็ดีนะครับ อันนี้คือคอมเมนต์หรือว่ามุมมองเนาะพี่น้อง ของคนไทยที่ว่าได้เห็นคลิปหรือว่าเรื่องราวของคุณป้าท่านนี้เนาะครับพี่น้อง หรือว่าพี่น้องมีความรู้สึกจั่งใดเนาะ ก็สามารถทักทายหรือว่าเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะพี่น้อง แต่ในมุมมองของบ่าวนุเนาะพี่น้อง บอกเลยว่าถ้าว่าเศรษฐกิจบ้านเฮาดีแท้พี่น้อง เป็นหยังคนลาวจึงแบบหลายๆคนเนาะพี่น้อง ที่ว่าเรียนจบมาเนาะ ก็คือบางคนหรือว่าหลายๆคนก็บ่อยากสู้ซนเนาะพี่น้อง ต่อการทำงาน เพราะว่าย้อนเหตุผลใดเนาะ ย้อนว่าไปทำแล้วพี่น้อง เงินเดือนเนาะ ค่อนข้างว่าตามที่เฮาเห็นนั่นแหละพี่น้อง เงินเดือนบ่ฮอดหมื่นเนาะ บางคนก็ต้องแบบ โอ้โห พี่น้อง ยอมถิ่มการเรียนอีหลี เพื่อที่จะไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ ยอมถิ่มอีหลีได้พี่น้อง เพราะเหตุใดจึงว่ายอมถิ่ม เงินเดือนบ้านเฮาเนาะพี่น้อง 4 ล้านเนาะ 3 ล้าน อิหยังสิไปอยู่รอดพี่น้อง เงินเดือน 3-4 ล้าน หรือว่าตีเป็นเงินไทยเนาะ หรือว่าไล่เป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,000 6,000 7,000 พี่น้อง เงินเดือนส่ำนี้เนาะ บางคนนะพี่น้องยังบ่ได้ส่ำนี้นะ บางคนประมาณล้าน ล้าน 8 2 ล้านเนาะ สำหรับถ้าว่าเป็นฮ้านเสิร์ฟพี่น้อง ฮ้านเสิร์ฟหรือว่าเป็นฮ้านอาหาร แฮงได้ถูกพี่น้อง ฮ้านอาหาร ร้านเป็นฮ้านเสิร์ฟเนาะ ได้อยู่ประมาณบางคนก็ได้ 900,000 หรือว่าอิหยังแหละ พันปลายหรือว่า 2,000 เนาะพี่น้อง เงินเดือน ตามที่เฮาเห็นคนไทยเพิ่นไปสัมภาษณ์นั่นแหละ เงินเดือนของคนลาวเฮาก็ค่อนข้างว่าต่ำหลาย แต่ว่าคุณป้าท่านนี้เนาะพี่น้อง ยังมาเว้าว่ายังอยู่ดีกินดี ทั้งที่ว่าคนลาวนี้ยอมถิ่มทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง เพื่อหนีไปทำงานอยู่ประเทศไทย หรือว่ายอมดิ้นรนพี่น้อง เพื่อปากท้องนั่นเอง ซึ่งว่าในมุมมองของบ่าวนุเนาะพี่น้อง บอกกันเลยแบบเฮาเห็นจริงนะพี่น้อง การที่ว่าคนลาวเนาะครับ เพิ่นไปทำงานอยู่ประเทศไทยก็ย้อนแบบหลายๆคนก็เพื่อหยังพี่น้อง เพื่อครอบครัวเนาะ เพื่อครอบครัว เพื่อพ่อเพื่อแม่ เพื่อปากเพื่อท้อง ถ้าว่าสิอยู่ในบ้านเฮา มันกะถามว่าดีบ่ กะดีเนาะครับ เฮือนบ่ได้เช่า ข้าวบ่ได้ซื้อเนาะ ถ้าว่าอยู่บ้านเฮา แต่ว่ามันกะคือบางคนก็บ่มีรายได้หลักเนาะพี่น้อง บ่มีรายได้หลัก เฮ็ดไร่ไถนา บางครั้งกะถามว่าเฮ็ดนาก็ดีบ่ ก็ดีเนาะครับ ดีๆ แบบว่า แต่ว่าเฮาก็คือได้ส่ำกินพี่น้อง ได้ส่ำกิน บ่มีเงินที่จะหมุนเวียนต่อไป แต่ว่าสำหรับบางคนเนาะพี่น้อง เพิ่นอาจจะมีพื้นฐานครอบครัวเพิ่นดีแล้วหั้นนะ เพิ่นมีครอบครัวที่แบบค่อนข้างว่าพ่อแม่มีเงินลงทุนนั่นนี่ เพิ่นก็สามารถต่อยอดได้เนาะครับ แต่ว่าค้าขายมันก็ค่อนข้างว่าฝืดๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง ค้าขายก็เพราะเหตุผลใดเนาะ เพราะว่าเงินมันเฟ้อขึ้นนะพี่น้อง เครื่องของมันก็แพงนะ เครื่องของมันก็แพง ก็ต้องได้อดทนเนาะครับ อดทนหยังก็คือต้องได้ ค้าขายก็ต้องแบบ ของก็ต้องขึ้นนำเนาะพี่น้อง มันก็ค่อนข้างว่าขายของมันก็อยากอืดๆ จักหน่อยเนาะ เพราะว่าสินค้าที่เฮาเคยขาย 10,000 กีบ ก็ตกอยู่ 20,000 กีบพี่น้อง มันก็คนจะซื้อเขาก็ต้อง โอ้ แบบจำใจซื้อเนาะ เพราะว่าแบบมันแพงหลายก็ต้องได้จำใจ โอเคครับพี่น้อง ประมาณนี้เด้อครับ เข้ามาแล้วเนาะ ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนุเด้อครับ เพื่อการสนับสนุนในการเฮ็ดคลิปพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นรายได้เนาะในการทำคลิป สำหรับ EP นี้พี่น้อง ถ้าว่าผิดพลาดประการใดเนาะ บ่าวนุก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านเนาะ ที่ว่าเข้ามาติดตามรับชม พ้อกัน EP หน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนเด้อครับ พ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย